มีแค่อะไร2บล็อกแล้วนะครับ พี่ stage ขอรบกวนหลบนิดนึงครับพี่ lighting ครับ เดี๋ยวจะ run through ทุกอย่างเดี๋ยวนักแสดงชนโดนนะพี่นะ วางตัวแนบๆไปเลยครับเข้าลึกๆครับ เรียน เร็ว เอจิโออยู่ ช่วยเพื่อนด้วยนะครับช่วยเพื่อน ใส่เสื้อไม่ต้องรีบก่อน4 5วิ่งต่อเนื่อง เจอสาวๆเล่นกับสาวๆเล่นด้วยเร็ว การ์ตูนการ์ตูนหน่อย7เร็ว5แล้วแก้ว8แปะปึ้ม ว้าว5 6ผู้หญิงเวอร์ขึ้นอีกครับเวอร์ขึ้นอีกหน่อยเวอร์อีกหน่อยเวอร์อีกหน่อย สีสันสร้างสีสันในลูก ทุกคนมองโอ้ ขึ้นต่อ แปะมือไว้ก่อน1 2 วาง3ผลออก ออกอีก โพส ยาวไป ซอยเท้าด้วยซอยเท้าหน่อยฮะกลุ่มจอ อย่าเดินก้าวยาว เอาไปหาอีก กาแฟหอม ขึ้นมาเลย บล็อกใหม่ครับบล็อกใหม่ เช็คระนาบด้วยฮะเช็คเท่าๆกันหน่อยครับดูขอบบน อีกหนึ่ง ดึง ใส่ 4นะบอลไปเร็วบอล ดีดนิ้ว4ไปหาตาเร็ว ครับ5 เซฟ1วิ่งเยอะหน่อยสนุกดี มองที่จอด้วยเชียร์หน่อยตาลจอใหญ่ โอ้เชียร์ใหญ่จอใหญ่จอใหญ่นะสาวๆเล่นจอใหญ่ กดวิ่งไปวิ่งมาหน่อยวิ่งเข้าวิ่งออกนิดเดียวนิดเดียวอย่าเยอะ ปึ้มนั่นแหละ ตามเลยเรียกตามด้วย ตาม เล่นจอด้วยจอใหญ่โอ้ เอาไปขอแตะบ้าง เย่ไว้ที่หน้าเฉยๆเลย ทีไปทีไป1 5 6 7จบปึ้ม แยกบอลโพสปึ้มเล่นจอ hotel ปึ้ม เซฟ วิ่ง เร็วเข้าไปเลย โอ้ hotel hotel restaurant catering ตึ้ม แดนเซอร์ move จอแยก ตามไปเร็วบอลตามไปเร็ว ก้มหัวครับผมก้มทำตัวใกล้ๆเพื่อน เร็ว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 ฮึบ ฮึบ พิธีกรเข้าอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงยิ่งใหญ่อลังการจริงเลยนะครับ